開運祈願で幸せな一年を過ごしましょう。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Limited ครับผมแคลนิวเยียนะครับผมนะ ซึ่งนั่นหมายว่าถ้าเกิดใครที่มาเล่นเกมนี้ครับผมนะ ก็น่าจะได้ชื่อเสียงครับผมได้ยินชื่อเสียงกิตติศักดิ์ครับผมของแคลนิวเยียมาพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นตัวขี้โกงครับผมนะเป็นตัว bug นะครับผมของเกมนะครับผมนะ และก็เป็นตัวละคร must have บ้างครับผมคือต้องบอกเลยว่าแคลนิวเยียเนี่ยสมชื่อครับผมนะที่เขาบอกมาเลยครับผมนะเป็นตัวละครที่ถือว่าขี้โกงจนโอเวอร์มากๆนะครับผมนะถ้าเป็นไปได้ครับผมนะควรจะต้องมีติด ไอ ดี เลยนะครับอ่ะแต่ต้องบอกว่าแค่มีเปิดปุ๊บและหาแคลนิวเยียมาใส่ในปาร์ตี้ครับผมและจะบอกว่าแคลโกงนะครับผมคำตอบคือไม่ใช่นะครับผมตัวของแคลต้องมีปาร์ตี้ที่เหมาะสมนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำการรีวิวครับผมนะแนวทางการเล่นและก็สาเหตุครับผมที่ทำไมแคลนิวเยียถึงชื่อว่าเป็นแมว bug ของเกมนี้เลยดีกว่านะครับอ่ะว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่านะ อย่างแรกครับผมนะความขี้โกงของแคลครับผมนะก็ต้องพูดในเรื่องของ skill นะครับผมนะเพราะว่ามันเกิด loop skill นะครับผมที่ทำให้ตัวของแคลเนี่ยขึ้นชื่อว่า bug จนขี้โกงนะครับผมนั่นคือ skill นี้ครับผมนะ New Clear เอ้ย New Year Burst นะครับผมนะสาเหตุที่ skill นี้ขึ้นชื่อว่าเป็น skill bug ครับผมมาดูกันดีกว่าครับผมทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวครับผมด้วย damage เวทแรงพิเศษ จากนั้นจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทครับผมระดับปานกลาง หาก skill นี้ครับผมซึ่งต้องบอกว่า skill นี้เนี่ยมันจะส่งผลแรงขึ้นตามค่า damage ที่กระทำไปครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูได้แรงมากๆครับผมนะสร้างความเสียหายได้เยอะมากๆนะครับมันจะส่งผลให้ skill เนี้ย buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับแคลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและแน่นอนครับผมนะพอมี skill อย่างนี้ออกมาครับผมก็มีเหล่าผู้เล่น player ทั้งหลายครับผมทำการคิด loop skill นะครับผมให้แคลเนี่ยเพิ่มค่า ที พี ให้เยอะๆนะครับผมนะทำให้ skill ของแคลเนี่ยสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ไวขึ้น พอใช้ท่าไม้ตายได้ไวขึ้นครับผมนะใช้ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยแคลก็จะได้รับ buff นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นมาใช่ไหมครับนะพอ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นมาปุ๊บก่อนที่ผลของเวทนี้จะหมดนะครับผมนะก็ทำการทำการให้แคลเนี่ยใช้ท่าไม้ตายของผม skill Union Burst อีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองครับผมพอใช้ท่าไม้ตายรอบที่สองนะครับผมนะแต่ผลจาก skill แรกยังอยู่นะครับผมนะทำให้ผลการ buff จากรอบที่สองเนี่ยมันแรงกว่ารอบแรกครับผมอย่างมหันต์เลยนะครับผมและเช่นเดียวกันนะครับผมนะหากเราสามารถทำการเพิ่มเร่ง ที พี ให้แคลไวขึ้นกว่าเดิมนะครับผมพอแคลใช้ท่าไม้ตาย Union Burst รอบที่สามนะครับรอบที่สามเนี่ยมันก็จะรับผลพวงครับผมจากการ buff จากรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองนะครับผมทำให้ skill buff รอบที่สามของแคลเนี่ยแรงจนเวอร์นะครับผมนะและเหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดเราสามารถใช้ skill Union Burst ครับผมรอบที่สี่ได้ ผลจากการ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทครับผมที่ได้รับในส่วนของ damage จากการ buff เพิ่มของ skill หนึ่ง skill สองและ skill สามมันก็จะส่งผลต่อ skill ที่สี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเราทำ loop อย่างนี้ไปเรื่อยครับผมนะพลังโจมตีเวทของแคลจะเป็นอะไรที่เรียกว่าเหมือนกับเกมมัน bug อะครับผมนะก็คือเรียกว่าเต็ม max หรือเต็มหลอดหรือทะลุหลอดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะอันนี้แหละครับผมคือสาเหตุที่ทำให้แคลนิวเยียครับผมโดนเขาเราเขาบอกกันเลยครับผมว่า มันคือแมว bug ของเกมนะครับ อ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะจัดทีมแคลนิวเยียให้ขี้โกงขี้โกงครับผมเราก็ต้องมีตัวละครคอยเร่ง ที พี ให้กับปาร์ตี้ให้แคลสามารถจะได้ buff เพิ่มครับผมในส่วนของการใช้ท่าไม้ตายได้ไวขึ้นนะครับ เพิ่มเติมกันละกันนะครับผมนะ skill buff ของแคลนิวเยียเนี่ยจะไม่ส่งผลนานตลอด infinity นะอยู่แค่ สิบแปด วินะผมนะย้ำนะครับผมว่า skill เนี่ยจะส่งผล buff เนี่ยแค่ สิบแปด วิดังนั้นเนี่ยภาย สิบแปด วิเนี่ยครับผมเราสามารถให้แคลเนี่ยใช้ท่าไม้ตายได้ไวเท่าไหร่นะผมนะผลออกมาก็จะยิ่งขี้โกงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของสาเหตุนะครับผมของแคลนิเยียที่โดนฉายาว่าเป็นแมว bug นะครับอ่ะ skill นี้ครับผมนะจะคำนวณครับผมนะความแรงของ skill ครับผมก็คือ level skill ตามด้วยพลังโจมตีเวทนะครับอ่านะยิ่งทำ damage ปุ๊บเนี่ยก็คือแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีพลังโจมตีเวทที่สูงกับ level skill ที่สูงครับผมนะ skill นี้ก็จะส่งผลแรงขึ้นนะครับผมในเรื่องการสร้าง damage นะครับส่วน buff พลังโจมตีครับผมนะก็แน่นอนครับผมว่าอ้างอิงในเรื่องของ level skill นะครับแต่อย่าลืมนะว่าอ่า buff เพิ่มโจมตีเนี่ยเขาจะคำนวณในเรื่องของ damage ที่กระทำด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปครับผม skill ที่สองนะครับผมนะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวครับผมด้วย damage เวทปานกลางนะครับผมนะนี่แค่โจมตี damage เวทปานกลางเฉยๆนะครับ อ่านี่ยังไม่มีตัวแคลนิเยไม่มีเซนโยนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยก็เลยมีแค่นี้นะโจมตีเวทปานกลางจบแล้วนะครับต่อมาครับผมนะก็คือทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมด้วย damage เวทปานกลางจากนั้นจะทำการสร้างโล่ barrier ออกมานะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่ายิ่งเราพลังโจมตีเวทสูงขึ้นครับผมนะโล่ barrier ตัวส่วนนี้ก็จะยิ่งหนาขึ้นตามไปด้วยนะครับทำให้ตัวแคลเนี่ยก็สามารถจะยืนชนและก็รับ damage ได้ถึงระดับหนึ่งเลยนะยิ่งถ้าเกิดหลังๆเนี่ยแคลมีพลังโจมตีเวทครับผมโล่ตัวส่วนนี้จะถือว่าหนามากๆเลยนะครับ อ่ะ ถัดมาครับผมก็คือในเรื่องของ E X Skill นะครับผมนะ E X Skill ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะก็คือเมื่อเริ่มทำการต่อสู้ก็ได้รับ buff พลังโจมตีเวทขึ้นนะครับ อ่าในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น loop skill อ่าต่อไปครับผมก็คือ loop skill ของแคลนะครับเริ่มต้นครับผมจะทำให้แคลเนี่ยทำการสร้างโล่ออกมานะครับผมจากนั้นจะทำการโจมตีด้วย skill ที่หนึ่งนะครับต่อมาครับผมก็ถึงเริ่มในการ loop นะก็คือโจมตีด้วยพลังโจมตีธรรมดานะครับผมแล้วก็ต่อด้วย skill ที่หนึ่งครับผมแล้วก็กางโล่นะครับผมแล้วก็โจมตีธรรมดาแล้วก็ skill ที่หนึ่งแล้วก็โจมตีธรรมดานะครับ เรียกว่า loop เนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าพื้นฐานมากๆเลยนะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะ อ่ะ ทีนี้ก็เข้ามาครับผมในเรื่องของการจัดทีมนะครับผมนะแคลนิวเยียครับผมนะอย่างที่เราบอกครับผมว่าทีมแคลนิวเยียเนี่ยเขาจะอ้างอิงในเรื่องของการจัดทีมที่ดีนะครับผมในเรื่องของการเร่ง ที พี ที่สูงมากนะครับและก็ตัวละคร buff เวทที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยทีมของแคลนิวเยียครับผมหลักๆเลยนะครับก็จะมีทีมประมาณนี้ อ่าตัวละครที่ support สำคัญนะครับผมของแคลนิวเยียครับผมนะก็ อ่ะพูดถึงแคลนิวเยียปุ๊บนะครับผมตัวละครเร่ง ที พี ที่คนพูดถึงเยอะครับผมก็คือหนูลูน่านะครับผมนะลูน่าเนี่ยก็คือจะทำการโจมตีตัวละครเพื่อนในปาร์ตี้และก็ทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีและก็เร่ง ที พี พร้อมๆกันเลยครับผมเรียกว่าลูน่ากับแคลนิวเยียเนี่ยก็ถือว่า คู่สร้างคู่สมเลยก็ว่าได้นะครับผมนะสำคัญนะครับผมตัวส่วนนี้ต่อไปครับผมนะก็คือตัวละครที่เร่ง ที พี ต่างๆนะผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของยูคารินะครับผมนะอ่ายูคารินะครับผมนะที่มี skill เพิ่ม ที พี นะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของซาเลนซัมเมอร์นะครับผมนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดเราใช้งานดีๆครับผมก็ไปหาในส่วนของตัวละครที่เพิ่ม ที พี ได้ยาวๆอย่างเช่นตัวของเนเนกะนะครับผมนะเนเนกะนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของมาโฮนะครับผมนะล่างหกดาวด้วยนะครับผมนะมาโฮนี่ต้อง fix ว่าเป็นต้องไปล่างหกดาวเท่านั้นนะครับถ้าล่างห้าดาวนี่อย่าเอามาใส่ตี้เด็ดขาดเลยนะอ่ะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นตัวละคร buff เวททั่วไปครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ อ่า เคียวกะฮาโลวีนนะผมนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะเผอิญรู้สึกว่าผมไม่มีนะครับผมเคียวกะฮาโลวีนนะตัวละคร buff เวทต่างๆได้หมดเลยนะผมนะก็จะนิยมประมาณนี้ครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวเร่ง ที พี ต่างๆครับผมนะอนาคตก็จะพูดถึงตัวเลข ที พี ต่างๆที่เข้ามาก็น่าจะเป็นโคโคโรปินเซตครับผมนะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน meta ที่สำคัญนะครับ อ่ะโอเคนะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวละครครับผมนะที่จะมาจัดทีมนะครับอ่ะทีนี้เราไปลุยในส่วนของ dungeon นะครับผมนะให้ดูได้เห็นภาพแบบคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ไทยครับผมที่กำลังจะเข้ามานะครับผมนะทีมของแคลนะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็น่าจะเป็นตัวของยูคาริครับผมนะเป็นแท้งนะครับผมนะแล้วก็มีตัวของ อ่า ลูน่านะครับผมนะคอย buff ที พี นะครับผมแล้วก็มีตัวของ อ่าเนเดกะนะครับผมและที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวของซาเลนซัมเมอร์นะครับผมนะมาคอยเล่นเกต ที พี อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าซาเลนซัมเมอร์เนี่ยนอกจากเล่นเกต ที พี แล้วเนี่ยเขายัง buff นะครับผมในเรื่องของ cri damage ด้วยนะครับซึ่งถือว่าถือว่าคิโกอีกตัวหนึ่งอ่ะหรือจะเป็นตัวของมาโฮนะครับผมนะมาโฮเนี่ยต้องบอกว่าเป็นร่างหกดาวครับผมเพราะว่ามาโฮพอร่างหกดาวเนี่ยเขาจะมี regen ที พี นะครับผมแล้วก็ buff เพิ่ม ที พี พร้อมๆกันด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าเอาแบบมาตรฐานจริงๆนะครับผมนะความจริงอยากเอาเคียวกะฮาโลวีนนะครับผมนะมาใส่นะครับผมนะเพราะเนื่องจากว่าเคียวกะฮาโลวีนเนี่ยก็เป็นสายที่เรียกว่า buff โจมตีเวทแบบเต็มๆนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาเนี่ยก็แนะนำเอาเป็นตัวของ อืมโคโคโรนี่ไวเกินไปนะแต่ประมาณว่าถ้าเกิดใครมีโคโคโรก็ไม่เลวนะผมนะเอามาใช้ได้ดีครับผมเอาเป็นซาเลนก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ยทีมมาตรฐานทั่วไปครับผมนะในส่วนของแคลนิวเยียในการตีบอสเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมมียูคาริมีซาเลนนะครับผมนะเป็นตัวเลข ที พี ช่วงต้นแล้วก็มีเนริกะกับตัวของลูน่ามานะครับอ่ะมาลองดูกันดีกว่านะครับ ทีมแคลต้องบอกว่าไม่จำเป็นนะครับผมนะ fix ตายตัวครับผมบางคนเอาตัวของจิกะคริสต์มาสครับผมเอามาได้เหมือนกันนะครับผมสาเหตุจิกะคริสต์มาสก็มาก็คือเอาเรียกทูตออกมามาให้บอสมันโจมตีให้ทูตมันตายนะพอทูตตายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบอสก็จะได้ ที พี ครับผมนะแล้วก็โจมตีพวกเราหนักขึ้นพอโจมตีพวกเราหนักขึ้นขึ้นมานะครับผมเราก็จะได้ในเรื่องของแต้ม ที พี ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมอันนี้คือสาเหตุที่เขานิยมเอาตัวของแคลนะครับผมไอ้เอาตัวของจิกะนะครับจิกะคริสต์มาสนะครับผมเอามาเล่นนะครับ อ่ะนะครับผมเริ่มต้นตีเนี่ยครับผมลดเลือดบอสแทบไม่ลดเลยนะอันนี้คือเมื่อกี้นิวเยียเบิร์ดไปครับผมนะเลือดบอสแทบไม่ลดนะครับผมแต่แน่นอนครับผมนะตัวของแคลเนี่ยก็จะยิ่งตีแรงขึ้นตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับผมว่าตีตีไปสองทีแบบรวดเร็วเลยนะแคลจะได้รับ buff damage สองเท่าอันนี้ตีสามเท่าแล้วนะครับปั๊บเข้าไปทีเห็นไหมว่าเลือดบอสลดหนักขึ้นเรื่อยๆลดหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
全力エールよ。
เนี่ยครับผมปักเข้าไปนะครับผมลดทวบเลยนะครับผม
お姉さんの本領よ。
จากตอนแรกแทบจะไม่ลดนะครับผมนะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ
お姉さんの本領よ。セブンスヘブン。サマー
ดังนั้นเนี่ยทีมของแคลนิวเยียนะครับผมนะมีรูปแบบการจัดค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
もう大丈夫。
ปักเข้าไปนะครับผมนะ
お姉さんの本領よ。
อ่าครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะครับผม ตีนิวเยียเบิร์ดรอบหน้าบอสก็คงไม่รอดแล้วครับผมตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
あなたに力をサマーブライトフォース。もう一人の私よ。ミラーミラー。
เนี่ยปักเข้าไปครับผมเห็นไหมครับผมว่า ตัวเลขนี่คือมีแต่เลขเก้าทั้งนั้นเลยนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นครับผมว่าแคลนิวเยียเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวขี้โกงนะครับผมมาดู damage นิดนึงแล้วกันนะครับผมนะและจะตกใจว่าความขี้โกงของแคลนิวเยียมันขนาดไหนนะครับ นะครับผมก็เห็นเลยนะครับผมนะเรียกว่าพุ่งกระฉูดแรงจนไม่มีใครจะพูดถึงเลยนะครับ อ่ะต่อไปครับผมนะเรามาพูดในเรื่องของข้อควรระวังนะครับผมนะในส่วนของการเล่นแคลนิวเยียนะครับผมนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือ ประมาณว่าปั้นแคลนิวเยียมาผิดนะครับผมนะ อ่ะมาพูดถึงในส่วนของข้อควรระวังครับผมอย่างที่เราบอกกันนะครับผมนะว่าแคลนิวเยียเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการเร่งค่า ที พี ให้ไวที่สุดนะครับผมทำยังไงก็ได้ครับผมนะเร่งค่า ที พี ให้ไวที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครเซิร์ฟเวอร์ไทยครับผมเพิ่งเข้ามาตอนแรกเลยนะครับผมนะ ตัวละครเร่งเกจ ที พี อาจจะยังไม่เยอะนะครับผมหรืออาจจะยังมีไม่มากครับผมดังนั้นเนี่ยแคลเนี่ยเริ่มต้นเขาจะอยู่แค่สามดาวก่อนนะครับนะทำไมต้องอยู่สามดาวนะครับผมทำไมไม่ขึ้นห้าดาวในเมื่อยิ่งดาวเยอะพลังโจมตีเวทยิ่งเยอะขึ้นแท้ๆนะครับผมคำตอบง่ายๆครับผมก็คือยิ่งดาวเยอะนะผมนะสิ่งที่เราจะได้มาจากการที่ดาวเยอะขึ้นมาก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมนะมันจะได้ในส่วนผลของ stack ของพลังป้องกันนะครับผมของแคลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นป้องกันกายภาพหรือป้องกันเวทก็ตามนะครับผมนะมาส่งผลค่านี้ให้สูงขึ้นพอค่าป้องกันแคลสูงขึ้นนะครับผมนะเวลาบอสหรือศัตรูโจมตีเข้ามานะครับผมนะเลือดเราก็เสียน้อยลงพอเลือดเราเสียน้อยลงปุ๊บเกจ ที พี ของเราก็เลยได้น้อยตามไปด้วยครับผมนะซึ่งมันขัดหลักครับผมกับตัวของแคลครับผมที่ต้องการแต้มค่า ที พี ที่สูงมากๆนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นแคลก็เลยจะอยู่แค่ประมาณสามดาวนะครับผมสามดาวเท่านั้นนะครับแต่ถามว่าอนาคตมีการอัพดาวไหมแน่นอนครับผมว่าต้องมีการอัพดาวแต่เราต้องดูในส่วนของทีมที่เรามีอยู่นะครับถ้าเกิดตัวละครของเราเริ่มต้นเนี่ยมีตัวเล่นเกจ ที พี เยอะๆนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลครับผมให้ตัวของแคลเนี่ยสามารถจะอัพดาวหรืออัพเพิ่มพลังโจมตีตัวส่วนนี้ให้มากขึ้นมันจะเป็นผลที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้นเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยครั้งแรกครับผมนะวันที่อ่าสิบหกนี้นะครับผมนะก็แนะนำให้อยู่แคลแค่สามดาวไปก่อนเพื่อเราจะสามารถดึงประสิทธิภาพการเล่นเกจ ที พี ของแคลได้สูงที่สุดนะครับ อ่ะต่อไปครับผมก็คือ rank ที่ควรจะอยู่นะครับผมนะ rank ที่ควรจะอยู่ของแคลนะครับผมนะแนะนำ อาร์ สิบสี่ นะครับผมนะจะใส่ของ full ก็ได้หรือจะใส่แค่ของเลข ที พี แล้วก็ของ damage อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดใครที่อ่าโรคจิตกันละกันนะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมนะยิ่งเราใส่ของเยอะนะครับผมนะเพิ่มค่าป้องกันของแคลนะครับผมนะพอใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไปเพิ่มค่าพลังป้องกันของแคลตัวส่วนนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้แคลเนี่ยโดน damage ปุ๊บแล้วเกจ ที พี มันก็ขึ้นน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แคลเนี่ยครับผมนะเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเพราะว่าแคลมี skill กางโล่นะครับผมนะสามารถทน damage ได้ระดับหนึ่งซึ่ง skill เนี้ยมันจะอ้างอิงในเรื่องของ damage ครับผมนะที่เรากระทำนะครับ อ่ะเอ้ยขออภัยเขาในเรื่องของพลังโจมตีเวทที่เรามีอยู่นะครับยิ่งเรามีพลังโจมตีเวทที่สูงขึ้นนะครับผมแคลก็จะมีโล่ที่หนาขึ้นตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แคลก็เลยมีแต่พลังโจมตีเวทเยอะๆหนักๆนะครับตัวละครที่คอย support ได้ในเรื่องของพลังโจมตีเวทหนักๆก็จะเป็นตัวของเคียวกะฮาโลวีนนะครับผมนะหรือตัวอะไรก็ได้ครับผมที่มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีเวทเยอะๆนะครับแค่นี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะในส่วนของตัวแคลนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมหลักการใช้งานของแคลนิเยียก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าถามว่าตัวละครที่จำเป็นนะครับผมนะแนะนำก็ได้จะมีตัวของอ่าลูน่านะครับผมนะ ลูน่าหนึ่งตัวนะครับผมนะที่มีความสามารถในการทำ damage นะครับผมนะลูน่านี่ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมนะเพราะถ้าเกิดลูน่าเราดาวเยอะไปครับผมนะถ้าเกิดใครอัพลูน่าเป็นห้าดาวอย่างนี้ครับผมนะก็จะส่งผลอะไรครับผม skill ของลูน่าเนี่ยเขาจะอ้างอิงในเรื่องของพลังโจมตีเวทลูน่าซึ่งถ้าเกิดลูน่าเนี่ยเขาโจมตีใส่ตัวละครพวกเดียวกันแรงเกินแคลอาจจะตายได้นะครับผมนะบางคนนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแคลเราแค่สามดาวถ้าเอาลูน่าห้าดาวมาหักคอเนี่ยแคลอาจจะตายได้ด้วยพลังโจมตีของลูน่านะครับ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยลูน่าเนี่ยก็ต้องดูครับผมถามว่าพี่ครับผมลูน่าควรอยู่ห้าดาวผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับผมนะมันต้องดูในส่วนของทีมโดยรวมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีตัวละครทีมไม่เหมือนกันดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการจัด balance ที่เหมาะสมนะครับดังนั้นเนี่ยแคลสามดาวลูน่าก็ควรจะอยู่ประมาณสักสามดาวเพื่อดูในส่วนของ damage หรือ balance แต่ถ้าเกิดใครที่อัพแกนหลูลูน่าขึ้นสี่ดาวไปแล้วอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับผมนะสิ่งที่ผมพยายามจะย้ำเหมือนเดิมก็คือพยายามดูในเรื่องของ balance นะครับผมนะว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยมันโจมตีแรงเกินไปหรือเปล่าแคลเราจะทน damage ไหวจากลูน่าไหมแน่นอนว่ายิ่งลูน่าโจมตีแรงนะครับผมนะแคลก็ยิ่งได้รับเกรด ที พี มากขึ้นตามไปด้วยครับผมนะเกรด ที พี ถ้าขึ้นก็ยิ่งดีก็ยิ่งโจมตีไวขึ้นนะครับมันก็อยู่ที่การวน loop ต่างๆของ skill นะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวของนิเนกะนะครับผมตัวนี้สำคัญนะครับผมนะเพราะว่าเป็นตัวเร่งเกรด ที พี นะครับผม regen แบบเรื่อยๆนะแล้วก็ buff พลังโจมตีเวทให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวนึงก็เป็นตัวในส่วนของยูคารินะครับผมนะยูคาริก็แน่นอนครับผมหน้าที่หลักๆก็คือในการเล่นเกรด ที พี นะครับผมนะเล่นเกรด ที พี ตัวของยูคาริครับผมนะจะอยู่แค่ประมาณสัก อาร์ สิบสอง นะครับผมนะแต่ถ้าเกิด อาร์ สิบสอง ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมใครพลาดขึ้นมาก็ขึ้นไปเลยนะครับผมนะอยู่ อาร์ สิบสี่ ใส่ของแค่เร่ง ที พี อย่างเดียวนะครับผมแค่นี้ก็พอจะเอาตัวรอดได้แล้วนะในส่วนของตัวของยูคารินะครับ อ่ะนะครับ อ่านะถ้าเกิดใครพลาดครับผมนะยูคารินะครับผมนะ อยู่ อาร์ บาน อาร์ สิบสอง นะครับผมนะใส่ของ full แต่ถ้าเกิดใครที่อ่าเลยปั๊ม rank เกิน อาร์ สิบสอง ไปแล้วก็ให้อยู่ อาร์ สิบสี่ ครับผมและใส่เฉพาะของที่เร่ง ที พี เท่านั้นแค่นี้ก็พอแล้วนะในส่วนของตัวของยูคารินะครับ ส่วนถัดมาครับผมก็คือตัวของซาเลนซัมเมอร์นะครับผมนะซาเลนซัมเมอร์จะอยู่สามดาวนะครับผมสามดาวแล้วก็ อาร์ สิบสี่ ตลอดกาลนะครับผมนะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวซาเลนนะครับผมแนะนำนะก็คือสามดาว อาร์ สิบสี่ ตลอดกาลนะครับผมนะใส่ของ full set ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ อ่ะมีใครอีกบ้างครับผมที่แนะนำได้นะครับ อ่าน่าจะเป็นอีกตัวนึงก็คือตัวของเคียวกะฮาโลวีนนะครับผมนะเคียวกะฮาโลวีนนะครับผมถามว่าพี่ครับผมเคียวกะฮาโลวีนเนี่ยควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อาร์ สิบสี่ นะครับผมนะ อาร์ สิบสี่ ของ full นะครับผมนะเอาเฉพาะใส่ของที่เร่ง ที พี อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถ buff เกรดครับผมให้ตัวของอ่าเคียวกะนะครับผมไอ้แคลฮาโลวีนไอ้แคล New Year ขออภัยนะครับผมแคล New Year นะครับผมนะให้ไวที่สุดนะครับนะ อ่ะเคียวกะไปแล้วนะครับผมต้องขออภัยนะผมไม่มีตัวของเคียวกะฮาโลวีนนะครับเพราะน้องแกก็เป็นตัวละคร limited นะ อืมมีใครอีกบ้างครับผมที่เอามาใช้ต่อได้ยูคาริพูดไปแล้วนะครับผมเนเนกะพูดไปแล้วอ่ะเนเนกะเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมเนเนกะก็อยู่ห้าดาวไปก็ได้นะถ้าเกิดใครถามว่าเนเนกะเนี่ยควรจะอยู่กี่ดาวครับผมก็สามารถดันขึ้นห้าดาวได้นะครับผมในส่วนของเนเนกะนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่โจมตีเวทได้ด้วยนะสามารถทำ damage ได้นะครับ มีใครอีกไหมเอ่ย อืม อ่ะเพิ่มเติมแล้วกันครับผมเผื่อไม่มีตัวละครบางตัวก็แล้วกันนะครับผมนะตัวละครที่เอามาคอยช่วย support ได้ครับผมก็น่าจะมีตัวของยูกินะครับผมนะยูกิก็เป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งนะที่เราสามารถจะเอามาแทนได้อันนี้คือตัวสำรองนะครับผมนะถ้าเกิดมีตัวถ้าเกิดใครมีพวกตัวอื่นเนี่ยดีกว่าก็ใช้ตัวอื่นดีกว่าครับผมอย่างยูกินะครับผมนะยูกิเนี่ยครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เอาไว้อยู่ประมาณสัก อ่า ยูกินี่ อาร์ สิบสี่ ได้นะครับผมนะก็จัดไปได้เลยนะครับผมนะเอามาช่วยเร่ง ที พี ได้นะครับผม มีใครอีกไหมเอ่ย อืม อ่ะ ตัวอันก็แล้วกันนะครับผมนะอันเป็นตัว buff เวทนะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็เป็นอันนะครับผม buff เวทนะครับ อ่ะอันนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับผมนะอันก็ อาร์ สิบสี่ นะครับผมนะสามารถใส่ของได้เลยครับผมเต็มที่นะครับของฟูครับอ้อลืมไปเลยจิกะนะครับแหมจิกะคริสต์มาสครับผม อ่าจิกะคริสต์มาสนะครับ อยู่ไหนวะ อ่ะนี่ครับผมจิกะคริสต์มาสนะครับจิกะคริสต์มาสก็อยู่สามดาวนะครับผมนะสามดาวนะครับผม อาร์ สิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าเกิดพลาด อาร์ สิบเอ็ด ขึ้นไป อาร์ สิบสอง ก็ได้นะใส่เฉพาะของเร่ง ที พี เท่านั้นนะครับผมนะถ้าเกิดใครขึ้น อาร์ สิบสอง ไปถ้า อาร์ สิบเอ็ด ก็ใส่ของ full ได้ไม่มีปัญหานะครับตัวละครอยู่สามดาวนะครับผมตัวของจิกะคริสต์มาสก็ขอเพิ่มเติมกันละกันครับผมนะในเรื่องของ skill นะครับผมนะต้องบอกว่าการอัพในส่วนของจิกะคริสต์มาสเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะผมนะเพราะว่า skill EX ของ skill เนี่ยของจิกะเนี่ยจะไปเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมนะทำให้คนไม่ค่อยนิยมเล่นอัพเท่าไหร่นะครับแล้วก็แน่นอนครับผมนะ skill ตัวนี้เป็น skill เร่ง ที พี นะครับผมนะอันนี้ก็ประมาณสักเจ็ดสิบนะครับผมนะเพื่อเอาผลจากการเร่ง ที พี แปดสิบนะครับผมเยอะที่สุดนะแล้วก็แน่นอนว่ามันส่งผลในการเพิ่มพลังป้องกันทำให้คนไม่ค่อยนิยมอัพกันนะครับผมนะดังนั้นตัวของจิกะครับผมนะก็จะอยู่ในส่วนของไม่เกินเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมนะ skill buff เพิ่มพลังโจมตีครับผมนะแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในส่วนของทีมเคียวกะนะครับผมอ่าทีมแคลขออภัยนะทีมแคลนิวเยียนะครับผมนะทีมของแคลนิวเยียเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเอามาเพิ่มพลังโจมตีกายภาพได้เลยดังนั้น skill นี้เขาจะไม่นิยมอัพกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเอาทีมเอาตัวของจิกะไปลงทีมของสายกายภาพผมอ่ะโอเคตรงส่วนนี้ก็เอามาใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับผมก็คือท่าไม้ตายอยู่เนนเบิร์ดครับผมตรงส่วนนี้แนะนำนะผมนะว่ายิ่งเราอัพ skill ตัวนี้เลเวลสูงขึ้นนะผมนะทูตที่ออกมามันจะมีเลือดเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผมนะยิ่ง เลือดเยอะขึ้นนะครับผมมันก็ส่งผลให้ทูตตัวนี้ตายยากขึ้นเขาเลยไม่ค่อยจะนิยมอัพกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะอัพมานิดนึงนะเพราะว่าเราต้องการให้นกสีฟ้าที่มันเป็นตัวนกที่เพิ่ม ที พี เนี่ยมันสามารถเพิ่ม ที พี ให้กับปาร์ตี้ได้ถึงระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอัพประมาณสักห้าสิบนะครับผมหรือประมาณสักเจ็ดสิบจะไม่เกินเจ็ดสิบนะเพื่อให้นกเนี่ยตอนเรียกออกมาเนี่ยมันสามารถเด้งเกจ ที พี ได้สูงที่สุด นะและอย่างหนึ่งเนี่ยเลเวลประมาณสักห้าสิบ เจ็ดสิบเนี่ยอ่าถ้าเกิดไปหลังๆไงบอสมันก็ตบทีเราเราตายหาอยู่ดีนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เลยอัพจะไม่เยอะนะครับแต่บางคนเขาไม่อัพเลยก็มีนะครับผมนะ แล้วก็อ้อสุดท้ายครับผมสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวของมาโฮนะครับ อ่า มาโฮนะครับผมนะตัวนี้จะอยู่ อาร์ สิบเอ็ด นะครับผมนะย้ำนะครับผมนะมาโฮจะอยู่ อาร์ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ skill นะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับผมนะมันเป็นการ buff เพิ่มโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมนะดังนั้นเนี่ย skill ของมาโฮตรงส่วนนี้จะไม่อัพเลเวลขึ้นเยอะครับผมนะจะอยู่ประมาณเลเวลเจ็ดสิบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็น skill heal อันนี้ไม่มีปัญหาครับผมจัดสุดได้นะครับ skill ตาบอดนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ก็มีไปก็ไม่เสียหายนะครับ EX skill ครับผมจะนิยมอัพไม่เกินเลเวลเจ็ดสิบเช่นเดียวกันนะครับผมนะเพราะว่ามันส่งผลในการเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมอย่างเยอะด้วยนะครับผมให้กับตัวมาโฮดังนั้นเนี่ยทำให้มาโฮเนี่ย spam skill ที พี ครับผมค่อนข้างจะช้านะครับผมนะอ่ะ ก็หลักๆก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวของแคลนิวเยียเนี่ยเราคงต้องบอกว่าตัวน้องเก่งนะครับผมตัวน้องเก่งก็จริงแต่ว่าความสำคัญในการจัดปาร์ตี้ก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวของแคลนิวเยียเข้ามาครับผมนะเราก็ดูเอานะครับผมว่าน้องแกจะไม่เก่งทันทีทันใดครับผมเราต้องมีปาร์ตี้ที่เหมาะสมนะเพื่อใช้งานตัวของแคลนิเยียไปด้วยนะครับถัดมาครับผมก่อนจากกันนะครับผมนะก็มาดูในส่วนของ อ่าเนื้อเรื่องก็แล้วกันนะครับผมนะต้องบอกว่าโบนัสในส่วนของตัวของเนื้อเรื่องแคลนิเยียตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาครับผมเราสามารถอ่านและก็ดูได้เต็มที่นะครับผมนะเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของโบนัส stack ที่เพิ่มพลังโจมตีทั้งนั้นดังนั้นถ้าได้แคลนิเยียมาก็อย่าลืมไปอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะครับ อ่าน้องแกไม่มีไม่มีเซนโยเข้ามานะครับผมนะอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดมีเซนโยขึ้นมาเนี่ยจะขี้โกงอ้าวมีแล้วนี่หว่าอ่ามีก็จัดไปได้เลยนะครับผมนะก็เปลี่ยนจากโจมตีตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมนะเป็นโจมตีแล้วก็ damage มากขึ้นโจมตีวงกว้างนะครับ แล้วก็มีเซนโยตรงส่วนนี้เนี่ยก็เพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีนะครับผมนะโจมตีกับโจมตีเวทครับผมดังนั้นเซนโยใส่เข้ามาปุ๊บนะครับผมมาเมื่อไหร่ใส่ขึ้นมาแล้วก็อัพเป็น level max ได้เลยนะครับผมอันนี้สบายใจได้นะครับในส่วนของตัวแคลดิวเยียนะครับอ่ะ ก็คงมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะที่คอยรับฟังจนจบนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
すごく静かね。
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
まさか道間違えてないわよね。まあ、のんびり行くのも悪くないかもね。